พากันตำเมี่ยงตำยานกินจ้ามื้อวานนี่ไปเอามาแล้ว คุณยายบัวลองขึ้นให้น้องวาลินอยู่ทางใดน้อคือบ่มาตำฝีมือตำแซ่บๆจ้ะตำข่ากับตะไคร้กัน พี่อ่อนซอยข่าอยู่มื้อนี้กินเมี่ยงตำยานมื้อนั้นกินเมี่ยงยอดผักกระโดน
แม่นวัดป่าเพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์
มื้อนี้พี่อ้อนโชว์ฝีมือตำเมี่ยงข่าที่ไปกินกับหมากตำยานมื้อนี้น้องวาลินนี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้โชว์ฝีมือให้พี่อ้อนโชว์
แม่นดอกมันค้าน
<laughs> มื้อนี้เพิ่นสิโชว์ฝีมือนี่ตำเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะปรุงแล้ว
เนื้อเดียวกันเลย ค่อยกินง่าย ถ้าตำเป็นตัวเป็นตัวนะมันกินยาก
ตำอ๋อตำตอนปลาร้ามันเหนียวๆเลยเนาะให้มันแตกมีการเลียมือพร้อม
จ้า ปลาร้าแซ่บหลายปลาร้าอีหลายฉ่ำหลายค่ะ
ท่าตำค่ะ
เราก็ต้องตำให้มันเข้ากันเนาะจ้า
คือนั่นเด้ยาซ้ำนะ
ตำระเบิดฟงซะสู้ซะซาย
น้องว่าได้เตรียมล้างหมักตำยานโทรเอิ้นน้องโปโลแล้ว
ว่าจังไดไหนอะ
จ้าจ้าจ้าซั่นสิมาอยู่หอม
หอมค่ากับน้ำหอม
แต่ว่าก็สิบ่เผ็ดคือมื้อนั้นดอกเนาะ
เผ็ดหลายบ่ได้แต่ข่าก็พอยัง
แต่พริกย้อนก็เผ็ดเด้
ข่าก็พอแฮงแล้ว
ได้ยินบ่บ่เอิ้นคุยไทบ้านอยู่เด้
ครูที่บ้านไปเก็บเห็ดมื้อน่ะ
ไหลไหลไหลไปคู่คู่อีกเด้
อะไรพูดที่บ้านนะ
กูเหมา
เก็บเสียเลยนะ
เอาก็ไปนำเขาเพิ่นนี่เด้
เอ้า
กลิ่นหอม
เขาขี่ม้าเดี๋ยวตู้เขาสิไปได้อยู่
ขี้มันขาว
ไปขี่ม้าแล้วก็ไปซื้อกับตู้แล้วเมื่อคืนน่ะไปหาเจ้าว่าออกไปใส่บุ
แต่ อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วค่ะที่นี่รอเตรียมกินน้องวาลินเตรียมหมากตำยานอยู่อิ่มบ่น่ะเฮาอิ่มบ่
อิ่ม
แต่
แซ่บหลายจ้า
<laughs> น้องวาลินว่าอิ่มซะนะวาลินกับพี่อ้อน
อิ่ม อิ่มบ่อิ่มก็ต้องอิ่ม
ว่าหยังก็ถ้าแค้นอิหยังก็
เคียนตาเหลียกกันติ
<laughs> แค้นนะ
ยายแอมบอกว่ากินด้วยละคำฉันว่าเออคันตาเหลียกคนนี้จังสิฮู้จักว่าแค้นซั่นน่ะเอางอกมากินยายบ่ลอง
มาจ้ามากินเมี่ยงตำยานนำกันกับพี่อ้อนกับน้องวาลินมื้อนี้พี่อ้อนโชว์ฝีมือวาลินชิมสิหน่วยละคำ
แซ่บบ่จ้าเอาจ้า
หน่วยละคำหน่วยละคำหน่วยละคำ
นึกว่าจิตอบว่าใครก็กินมะพร้าวแห้งอยู่มายายลองยำกันไหม
หอมป่ะหน่วยละคำน้องวาลินเนาะ
ก็ตุ้ยซื้อบักขามก็เลยส้ม
ส้มกับฝาดพอดี เข้ากัน
น้องข่อยลืมไปว่าแม่ข่อยบ่มีเขี้ยว สารมุนๆน่ะเด้อ ข่อยเลยเอา
คุณยายบัวร้องเป็นคนที่ขึ้นหมากตำยานให้เมื่อวานนี่
บ่ยาก
เก่งหลายฮะ
หวานนะโยนมาแหนขึ้นนะโอ้ยอย่ามักจำยานก็มันย่อยติดตาอย่าบอกว่าได้มื้นตาบ่ขึ้นเลยเนาะ โยนมาโลดติดหัวก็สิเออเอาดอกไว้เออน้ำดอกสิเนาะ เอาโกเจ้าบ่กินเลย
อ้ายแม่เอ็ม ทั้งสุ่มทั้งฝาด แซ่บๆตอนเที่ยงนี่เนาะเที่ยงบ่ายต้องไปตำหมดแล้วนะ
เที่ยงแก่
เที่ยงแก่ๆ ตำออก ก็อย่างเขา
ตำเมี่ยงมีพิษ
ฮะ
ตำเมี่ยงมีพิษ
เป็นหยัง
กลาง
ก้าง
เอาตัวใส่เลย
ตำตัวแหลกเด้หนู
ตำมันแหลกแต่กลางบ่แหลก
เนาะ
อร่อยค่ะมาเลยค่ะ
มามาเปรี้ยวมา
มาอยู่มาดิตอนเช้าไปยังมาเตีย อืม
กูมีเกี่ยวไม่ทันกูรอก
เจ้าก็บ่ลื่นสันก็บ่ลื่นเจ้าดอกยายสันก็บ่มีแขวหยังคือเจ้าล่ะ
อะนะ
มาข่อยสิยำให้
อนาคตสิจังสิแล้วแม่นบ่ อนาคตอนางอ
แมน
ไม่เป็นคือกันเบิด
อย่ามาไม่มีผู้
ลูกกอกจ๋านั่งนี่ไหมแม่อุ้มขึ้น
มา
เล่นแบบนั้นเจ้
มาเลย
มาแล้วค่ะกล่องนั่งได้อยู่
ตำเอาก็เลยไปเอาจานมาให้เดียว
จับ
บ่แล้วก็นั่ง
แซ่บ
นี่แหละ แซ่บๆแซ่บๆกินดูสิ
ถ้า มื้อยามมื้อเช้าจะได้ไปเบิ่งน้ำบ่
ข่อยอยู่บ้าน
บะหมี่หมู
คืนเชอรี่คืนเชอรี่ไปยกสะดุ้งช้ำไหล
อยู่ไส
อยู่ฝ่ายนั่นแล้วยืนเลาะฟังบ่ได้ยินตาน้ำเดียว
เดี๋ยว
ยามมื้อคืนเจ้
ทุ่มสอง ประมาณ6 5 โมงกว่าฮอดทุ่ม
อืม
น้ำมันกำลังดำเพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าน้ำดำ
ถือดีดีเท่า
น้ำแดง
ติ
น้ำแดง
นั่น
เออเพิ่นว่าช่วงค่ำๆมืดเล่าๆนะเพิ่นว่าเออน้ำดำติ
เอื้อยข่อยบอกน้ำดำ
เมื่อวานเนาะ เมื่อวานน่ะข่อยไปแต่ 2 โมงเช้าสัจวัตเที่ยง15
น้ำแดง
นาที
ได้บ่
ข่อยมาบ้านมาฟอกแม่ข่อยไปเฮ็ดรถ รถสี่ขาดสามสี่
เอาเพียขาดหลายเทื่อ
ลูกปืนแตก
มื้อนั่นล่ะ
บ่
ฝีมือพวกข่อยเตี้ย
บ่มันจะเป็นของมันเองดอก
บ่แม่นดอกมื้อนั่นละโลดอ่ะ
บ่มันจะเป็นของมันเอง
สี่สาวสี่สาวอาซาเล้งน้องปูลูกปืนรถน้องปูยางลูกปืนแตก
สี่ขาดสามสี่นี่บ่เกี่ยวกับวาลินเพราะว่าวาลินซ้อนท้ายโซเฟอร์
กระท้ายรถนั่นละ
ท่านแน่ๆเลย
ก็สี่มอไซค์บ่ขาดอ่ะมันเป็นสี่ซาเล้งเนี่ยล่ะ
ได้รถ
เตี้ย
สี่มอไซค์
กูสิตกจากบ้านแล้ว
สี่มอไซค์น้องวลินหน้าแดงเขาว่าสี่มอไซค์น้องวลินหน้าแดงเลยค่ะสี่มอไซค์เด้อมื้อนั้นน่ะ
โอ้ฉันนั่งซาเล้งเด้อมื้อนั้นน่ะ
เออพี่อ่อนนั่งกลาง
จะบ่ได้นั่งมอไซค์นะคะ
อืม
สาวเสียได้สวนสันไปอันป้าไปยกสะดุ้งอันหลังโรงเรียนบ้านชุมแพ
คุณยายร้องค่ะคุณยายบ่ร้อง
เพีย ว่าตะเพียน
ฮะ
เออป้าเมื่อ
กับปลา
อยู่หม้องใด
ใดไป เมื่อใด
หลังโรงเรียนบ้านชุมแพ
แม่น
เหมือน
น้ำหมาหมู่หวานหมู่กอนน่ะหมู่
เอา
โอ้ที่ว่าน้ำไหลเข้าบ้านประตูนั่นน่ะ
กอนน่ะ เออเออ
เอาคือ
เออเพิ่น
นั่นล่ะ
บ่ไปซะนะ
เอามาขายอยู่หน้าบ้านอยู่
เฮาก็บ่รู้นะว่ามันมีจังซั่น <laughs> เฮาก็บ่
ช่อยนั่นมีติเบิดละติบัดนะเขาเอาเบิดละเตีย
เออเบิดแล้วน้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว
น้ำลด
แม่นอยู่
น้ำลดเตรียมตัวให้มดกินป่า
อืม
อืม
วันไหนน้ำมาพวกเราเป็นป่าต้องไปหากินมด
อืม
อืม
กินหมด
กินหมด
อืม
อีไม่มาไปซื้อสะดุ้งห้างซะสาวแจ้งอ่ะแล้วก็เลี้ยวๆลงมาบอกกัน
อืม
อ
กับฉันสิพากัน
ืม
อืม
ไปซื้อสะดุ้งห้างเตรียมท่าไว้ดอก
เท่ายื้อเอาไป
เอายืดถึงอยู่
เอาน้ำพ่อไหม
อืมน้ำเผ็ดน้ำกันนี่นะ
อืม
นะ เราค้างใจสันเหรอ
แค่ไรนะ
มันแค้น แต่ก็แซ่บด้วยนะ
แซ่บ
แซ่บแล้วคือมันก็รสกลมกล่อมก็นั่นอีกอยู่
ละ แม่นแม่นเอาตอนนี้แล้วจะเอาเผ็ดพอดีเลย
อืม
เด้
อืม
หัวหน้าเนี่ยนางว่าเอาไปเผ็ดจังแซ่บซั่น
เดี๋ยว
เผ็ดหลายกินไม่ได้
พอบ่ซ้ำเนี่ยพอบ่ซ้ำเนี่ยใส่อีกใส่อีกใส่อีก
อืม
อืม
จัดให้เนาะเห็นแต่นางเป่าเขาหม้อแค่แวว
อืมแซ่บ
ว่าสิเล็ง
ว่าผู้ใดขึ้นเนี่ย
แพ้เจ้าเตี่ย
ซุมนี้บ่เป็นตาแดก
อืม
เท่า
เตี่ย
มองแงนมองบนต้นกระโดน เห็นแต่คนขึ้นตำยานนวมน้ำนวมน้ำหุ่นจังคอย
เตี่ย
บ่ได้กินกะตามกะตาม
ไม่ได้กินหรอก
อืม
อืมคุณไม่ได้
ยายบ่ร้องขึ้นให้
อืม
โยนลงมาเลยยายเนาะถือหัวก็สิเออเอาดอกไม้ยากดอกไม้เออน้ำดอกไม้
อืม
อุ้ยอีดาสิมา
อ่า
มันได้ยินเสียง
เฮ้ย
อีดาสิมามันได้ยินเสียงข่อย
อ๋อโอ้
หันมันมาแล้วอีแพนด้ายังมาแล้ว
เนี่ย
มื้อนี้มันเกิดนำด้วยสิย่างไปหน้าบ้านก็นำจะลอกไปบ่ฮึ
เป็นไงจังนำ
มันเป็นเพราะน้ำแบบมันเป็นเพราะน้ำมันนะ
มื้อนี้มันเป็นหยังบุ ซุมื้อมันนอน
วันพระ
อืม
ว่าสิเล็งสาดให้มันแล้วซั่นเด้เดี๋ยวจะทานนี่แล้วนะ
เจ้าอย่าดุ เจ้าอย่าดุ
มื้อนี้สิเอาให้มันแล้วแล้วก็ทำหาอยู่หากินฮะ
เจ้าคิดเตี่ย เจ้าคิดว่าเจ้าสิได้แล้วติมื้อน่ะ
บ่
แล้วไม่บ่ไป
บ่ไปแย่ไข่มดไว้หรือ มื้อ
เห็นแล้วเตี่ย
เนี่ยใส่
อื่นก็ได้เห็น
เตี่ย
เนาะเย็นเนาะสองครั้งบ่ใหญ่เนาะ
ไปบ่ถึงตัวต่ำๆก็ได้เข้าไปก็ได้
อยู่เส
อยู่เพียงกันกับน้าสันพุ่นล่ะ
อยู่เส
น้ำคลอง ไปริ้วลีเขาเดียวไปแย่เอา
อืมน้ำคลอง บ่เออ
เตี่ยเออไปเอาหางเด้อ
บ่เป็นทางแบบบ่มีขี้ตมดอกลำคลองใหญ่ไปเลยเนี่ย
น้ำคลองใหญ่ไปเลยเท่าห้องประมาณห้างนึงก็สิประมาณ
อืม บ่สูงแม่นบ่
สายไฟบ่ยายแอมเนี่ยสายไฟ
ร้อยโมง
โอ้บ่
บ่
ร้อยเนี่ย
สูง
สายไฟล่าง
อืมบ่สูง
ร้อยเนาะ
มามาอ้าย
ยกสะดุ้งติ ไปแล้วเฮาสิได้ปลาน้อยบ่ฮะเฮาบ่ทันได้ออกไปเบิ่งน้ำลดเล่นเนาะสัว น้ำลดกับ
น้ำคนทางดีเชื่อดีว่าไปเข้าเลี้ยง เชื่อดีไป3 มื้อต่อกันแล้ว
วานเนี่ยกูเห็นมันอยู่ มันไปค่ำ
ไปค่ำๆไปเฮา เฮาไปค่ำๆได้เหรอ เฮาหาแล้วกินให้แม่เฮ็ดเองแล้วแล้วก็ไปก็ได้เนาะ
เป็นไงผู้ใดตำแก้วพระดู
ไปนี้ละกินรส
ฉันก็สิฟอก ฟอกแล้วเลยเฮ็ดให้กินไว้แล้วก็สิไปแล้วก็กลับมาฟอก
ดำๆน้ำมะขามนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
มะขามแล้วแซ่บบ่
แต่ว่ายามรส
มันได้ปลาอย่างพี่
ปลาเสียมปลากระเนียง
เจ้า
ปลาขาวปลากระเนียงปลาเสียม
คุณหมอว่าไปไปเฉยๆ
คุณหมอไปเฝ้า
ผู้เมากับ ยายนี่ไปเฝ้า
คุณหมอเนาะบ่รู้ว่าเชื่อดีไปผ่านมาคุณหมอบ่ได้เตรียมผู้คือคุณหมอบ่มีสะดุ้งน้ำ คุณหมอบ่มีสะดุ้งที่
ห้องน้ำคุณหนูพัดได้ตัวเขาน่ะก็เก่ง
เจ้า
นี่ตัวเขา
บ่
คุณหมอบ่มีสะดุ้งที่
มาแม่มาแม่
แซ่บแซ่บ เอาบอกกินกลับเด้อ
ยาย มื้อนั้นเราขี่รถมาทางหนองทอน เราถามว่าน้ำทางนั้นตันพัดไปได้บ่ไปได้ยาย
งามงาม
มีแต่งามด้วยน่ะ
งาม
ปลาเสียมปลากระเนียงกำลังแกงใช่ไหม
กำลังพอดีด้วยน่ะ
เดี๋ยวนะสิให้เบิ่งคลิปแรกๆ เมื่อวานเนี่ยคุณ
เจ้าจังได๋จังค่อยออกไปสูบ
คุณหมอโทรหา เชอรี่ลืมค่ะลืมใจค่ะประกันรถก็เลยบอกว่า เจ๊ใจประกันรถเฮ้ยเด้อสันบานอ่ะ ก็เลยเพิ่งอยู่สายญี่ปุ่นก็เลยออกไปหาเขาเลย
เจ้า
โอ้น้ำกระไรเนาะ
เมื่อวานน้ำเป็นแบบที่พ่อมือโดนล่า
น้ำแดง
หาโมงกว่าๆแบบย้อน
ฟัง
สาวลิน
อยู่ข้างพิยดาแล้วเฮ็ดไว้นะ
สั่งหมองทั้งเนี่ย
เนี่ยมันก็โยกได้บาท4 บาท 5ปลากระตัวที่เป็นปลากระแยงตัวเท่านิ้วมือเขาเนี่ย แต่ว่าปลาเสียมกับตัวบ่ใหญ่ได้ย้อน
แน่เนาะน้ำมันแห้ง
นี่ละ น้ำมันแห้งมันหันละ ปลาหัวกระแยงกับปลาขาวที่เขาคือเซลล์สิเบ็ดได้อะนะ
อืม
แต่ว่ากับปลากระแยงมื้อนั้นยายได้ตัวใหญ่อยู่เด้ซื้ออยู่นะตัวมัน
แม่นอยู่
เพื่อแม่เจ้า
ได้ปลาเข่งมื้อนั้นก็ได้ตัวใหญ่ต้องว่า3ตัวเกี่ยวอิ่มอยู่แล้วมื้อนั้นมื้อนั้นไปซิดอยู่ซิดนั่นน่ะ แต่เจ้ามาบ้านน่ะ หวานเมื่อก่อนนะ สวด
ก็ได้อยู่กับหัวมุมมันละตัวน้อยๆดอก ก็ได้บัตรมันไปเขาเดียวประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าไป
หมดแต่3ที่ตัวก็พอได้อยู่
แมนได้ มาค่ะยานามากินเมียง
เมื่อกี้เพื่อนทอดกองน้ำเมื่อกี้
เจ็บนะเพื่อน
ป้านกูก็ทั้งใจแล้ว
ตอนเช้า
ใจสดเด้
ตอนเที่ยงคัด
ไปยังค่อยๆเข้าในนะมันยังฮ้อนนะ
ถ้าก็เป็นนางงามเนาะเอาไว้นอกก็ได้ผู้ชายที่ยุ่งไป
โอ้ย
น้ำลาย
ผู้ชาย
นั่นเด็กผู้ชาย
เขาก็เรียกที่ดอกเห็นว่าเขาเฉียวว่องก็ได้
ว่าสันเตีย เสียว่าไงถึงเขาอดเอาก็ได้ดอกเนาะ
น้องสาวบ่ทันฮ้อนสิบ่มากินหยัง
อ๋อน้องสาวหาของให้แม่กินด้วย
จะสิกินจ้ะ
สิออกมาหาเขาพี่ล้านที่ไปใส่ ปูที่ตำสากก่อนเตียวไม่ได้เอาไปน้ำดอก
เฮียหมด
น้ำไปเบิดละ
แต่ว่าขอพึ่งบารมีซาเล้งเจ้าอีกเนี่ย
บ่
เอาเงี้ยมาไว้แล้วก็แล้วตัว เจ้าอยากใส่ยางยามใดก็ใส่ตัว หาน้ำเจียงปุ๊บปั๊บมากับหมกรุ่นตัว
เนี่ยยางมา
ไปยกสะดุ้งตัว
ดีก็ยางกล้วย
เดี๋ยวก็อย่างมูกสิ
มันแน่น
ใส่เอายาหมูกเหรอใส่ยาหมูกกินดีอยู่จังไง
แม่น
บ้านปูกองดกยากยาง
เอ ต้นมูกตั้งแต่ป่าก็กินยางได้
ขาตั้ง
โอ้
ขาหนุ่มบดติด
บ่
มันแข็งกับแข็ง แต่ว่าเห็นตุ๊ป่านย่างน้ำก้นยาหนามาบ่แม่นติหั่น
ลูกใส่กล่องน้ำเหรอ
โอ้
ใส่กล่องน้ำ
เฮ้ยไข่อิบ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 
เขาย่านจะไปอิบพอ
เขาใหญ่ไปอิบเขาเตียว โอ้ยเอาอย่างมาฝากเนาะค่ะขนมจีนโอ้ยขนมจีนมาฝากอ่ะ
เห็ดข้างทาง
โอ้ยเห็ดข้างทางเห็ดไข่ตัวบ่แม่นเห็ดข้างทาง แข่งข้างทางน้องวรินขนมจีนขนมจีน
น้ำมันหยัง
น้ำมันรถ
จากเหลว
ก็ขนมจีนมาฝาก
จ้า
ฮะ
รถขึ้นนั่นน้ำมันหยัง
ดีเซล
ว้ายสิไปซื้อขึ้นหยัง
แจ่มใส่มันแบ่งกันพี่
น้องวรินกับสาวอีสานบรรเลงก่อนหมู่ขนมจีน
จ่ายเข่าตีมือ
จิ้มจิ้ม
หลังจากกินเมี่ยงแล้ว
อ่ะกินเมี่ยงนอกจากกินเมี่ยงตำยานแล้วต่อด้วย ขนมจีนน้ำยาไก่
แม่แม่น่ะ
ขนมจีนน้ำยาไก่อ้าว
แม่ฉันไม่ย่างก้างข้าคอแม่ฉัน
ถามหากูก็ได้
บ่เหลือเลยค่ะแซ่บหลายแซ่บหลาย
เสียกหลายแล้ว
พี่ว่านั่นถั่วดินต้มถั่วดิน อ่ะนี่เอาจานนะ
เห็ดให้พี่
เอาพี่ก้อยจานนะ
พี่ได้เหรอ
แบ่งเบิด
กินเลยค่ะกินเลย
ก้อยน่ะกินข้าวเหนียวกับคุณยายมาแล้ว
โอ้อาสนะ
กินเลยกินเลยกินเลย
เอาว่าเล่นกินเฮาสนะแซ่บแซ่บ
น้ำเหนียวแซ่บ
ซื้อใส่นะพี่
พ่อไปวัดเดียว
บ้าน
จ้าถนนชัยทุ่งอะนะบ้านนั่นนะบ้านที่คนหลายๆนะ
อ๋อยายเออบ้านยายพรขนมจีนยายพร